สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งกับคนไทยมาตอนเช้าที่สวนปลูกผัก ฮัลโหลคนไทยทำอะไรอยู่
สวัสดีจ้า ปลูกผักบุ้งอยู่
<laughs>
มาด้วยบอกว่าทำแถวแบบเนี้ย
ตอนนี้คนไทยปลูกผักคะน้ากับผักบุ้งทุกคน
ปลูกคะน้าเสร็จแล้ว
นี่ นี่ข้างในพุดเล่ปลูกแล้วผักคะน้า อยู่ข้างในเฮีย ข้างในที่กล้องไม่เห็นดีๆ คนไทยปิดแล้ว
อันนี้ปลูกผักบุ้ง
นี่ด้วยทุกคน ปลูกแล้ว รอก่อนประมาณ2-3 อาทิตย์ได้กินแล้วคนไทย
Yeah.
นี่ ผักบุ้ง คนไทยทำแบบนี้ เลี้ยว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 ตอนใส่ข้างในผักบุ้ง
เลี้ยวเลี้ยวอะไรทำเป็นร่องร่อง
ลอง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 
ทำเป็นร่องร่อง
ใส่หนุ่มเทวันใหญ่คนไทย นี่คนไทยทำแล้ว ปักษดาปักษดาเก่งขนาดนี้
Yeah.
คนไทยทำแบบนี้ลองลองลองยาว นั่นใส่ข้างในฮะผักบุ้งฮะ
ใส่ผักบุ้งข้างในร่อง แล้วก็ปิดดิน
แต่ใส่ปุ๋ยข้างบน
แล้วก็ให้น้ำ นั่นแหละปิดปุ๋ยข้างบน
แต่ให้น้ำเยอะๆด้วย
ผักบุ้งเอาน้ำเยอะๆ แม่นบ่ได้ผักเม็ดผักบุ้งแช่น้ำได้จ้ะ แม่นปลูกแบบแห้งๆตรงเลย ปลูกแบบเสียจ้ะ ยังก็ขึ้นงามเองอะจ้ะ <laughs> น้องฝรั่ง
Jawohl, คนไทยปลูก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  jawohl ผักบุ้งผักบุ้ง
ไม่ต้องแช่น้ำจะไปแช่น้ำข้างคืนจ้ะปลูกแบบแห้งๆเลย
คนไทยปลูกแบบนี้ทุกคน ทุกการใส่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 ฮะ บักซิดา Jawohl, ทำสวย
เลี้ยว ถ่ายวิดีโออยู่นั่นแหละไม่ช่วยเมีย
Ja, ช้าๆฝรั่งยกปุ๋ย
ใช้แต่เมีย
<laughs> เอิ้นฝรั่งกิน
ใช้แต่เมียปลูกอะ
แต่ฝรั่งกิน
แต่ฝรั่งกินนะ
Ja ถูกต้องนะครับ
บอกสิดา แบบนี้ฮะบอกสิดา
Ja แบบนี้บักซิดา
เออตลอดตลอด
เสร็จแล้วไหม
ยัง1 2 3 4 5แถว
โอ้เอกหักแถว
ปวดขายืน
<laughs>
ยืนก่อนปวดขา
ยินก่อนเปิดขาคนไทยคนไทย เร็ว
มันปลูกเองดิ
บอ
เออ
นี่ทุกคน คนไทยปิดดินแล้ว ผักอยู่ข้างใน ตันใส่นิดเดียวปุ๋ยข้างบนด้วย ตันให้น้ำ ตันปัดปงเป็นเสร็จแล้ว
คุณเหลียวเพิ่น
ตันรออันเดียวฝนตก
คุณเหลียวเพิ่น บอกสิดา
Ja เป็นแบบนี้บักซิดา
<laughs> สิดาพูดเก่งนะพ่อหนึ่ง
บอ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 
ทำแต่ปลูกผักไม่เป็น แต่ปลูกผักไม่เป็น
นี่ปลูกผักมาเป็น
เออพูดเก่งอันเดียว ใช่ไหม
ฝรั่งปลูกผักกระเทศอันเดียว
ปลูกมะเขือเทศอันเดียวฮะ
Ja
งั้นก็กินมะเขือเทศอันเดียวสิ
อ่า
ไม่ต้องกินผักบุ้งกับเมีย
นี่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 กิน alles
อยากกินทุกอย่างก็ต้องปลูก
น้ำปลาหนึ่งเสร็จแล้วปัดปุงฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
<laughs> กลัวจะไม่ได้กินเนาะ
Ja ก๋วยเตี๋ยวใส่ปัดปุงข้างใน
เบย กินผักคะน้าด้วยป่ะ
ผักคะน้าด้วยผักคะน้าหมูกรอบ
<laughs> เอาผักซีดา คนไทยเก่งไหม
คนไทยเก่งเก่งเสร็จแล้วนี่เตี้ยเสร็จแล้วทุกคน
ฝรั่งไม่เก่งเหรอ
บ่
ฝรั่งบ่เก่ง
ฝรั่งยุกยกปุ๋ยให้เมีย
เหรอ หลายๆครั้งเห็นเมียยกเองตลอด
<laughs>
<laughs> บอกสิดาโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ spider spider
เฮ้ยทำอะไร
ฆ่า spider
โอ้คนไทย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฝรั่งยกปุ๋ยก่อนทุกคน
ปลูกผักบุ้งกับผักคะน้าแล้วล่ะจ้ะ เฮ้ยเมื่อย มานี่ให้บักซิดา
<laughs> โอ้
บักซิดาให้น้ำ
กำไว้กล้องนะก็ฮอต
ขโมยกล่องว่าซั่นวะเพิ่นว่าเมียขโมยกล่องอย่างเร็วว่าซั่น ก็ขโมยสิให้บักซิดาให้น้ำ เมียปลูกผักบุ้งแล้วบักซิดาก็มีคนให้น้ำ
Ja, ปักษาน้ำ
เฮ้ย อากาศจะมาเศร้าจ้ะ อากาศสบายๆจ้ะ ปลูกผักคะน้าก็ปลูกไอ้ข้าวโพดจ้ะมื้อเอ้ยยังก็ <laughs> ปลูกผักคะน้าก็ปลูกผักบุ้งจ้ะมื้อนี้ ฝรั่งให้น้ำเยอะๆผักบุ้งจะได้สวย
Ja.
อย่าเอาสันวะ <laughs>
ใส่สองครั้ง
เร็วๆบอกสิดา
ยัง
เร็วๆอีหยังวะ
<laughs>
<laughs> เร็วๆ
แต่ช้าฝรั่งมันช้า
เดี๋ยวนี้ใช้งานฝรั่งละเร็วๆคุณน่ะฝรั่งมันปลูกมะเขือเทศของเพิ่นล่ะ
<laughs> ฝรั่งปลูกแล้วมะเขือเทศ
แหมไม่ไปปลูกมะเขือเทศของเพิ่นล่ะจ้ะ8 ต้น เร็วๆ บ้า ช้าขนาดนี้
Ja.
แต่เวลากินเร็วๆ
ฝรั่งเป็นช้า
<laughs> ฝรั่งเป็นช้าสันนะ
แต่เวลากินกินเก่ง
เวลากินกินเก่งฮะ
Ja.
เมื่อย เมื่อยกระดอกกระเดี่ย ให้น้ำเยอะๆวันที่แรกอ่ะ
Ja.
เพราะว่าเราไม่ได้แช่เม็ด เราไม่ได้แช่เม็ดข้าวโพดไงเราก็เลยต้องให้น้ำเยอะๆไม่ให้มันเปียกๆมากๆ
แช่เม็ดข้าวโพด อะไรกินทุกไป
ผักบุ้ง <laughs>
<laughs>
เม็ดข้าวโพดว่าสันว่าได้ยินผิดไหมฝรั่ง
ฝรั่ง
หัวเราะหัวเราะผักบุ้งผักบุ้งเราไม่ได้แช่น้ำ
<laughs> ได้ยินถูกไหม
ได้ยินผิด <laughs> เราไม่ได้แช่น้ำเวลาเราปลูกเราก็ต้องให้น้ำเยอะๆมันจะได้แตกเร็วๆเนาะ
Ja.
เออ
พอไหม
กี่อันแล้ว
สี่อัน
4 อันแล้วเหรอ
ใส่อีกสองอันก็ได้
พอไหม
พออีกสองอัน
อีก2 อันก็ได้ เร็วๆฝรั่งกลับบ้าน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่บอก
ไม่บอกฝรั่งไม่หิวข้าวเหรอ
โอ้ยาซาที่เข้า
ไปกินข้าวก่อนนะเข้ามาใหม่
ล็อกบ้านก่อน
ล็อกบ้านก่อนเร็ว
ทุกคน ฝรั่งปลูกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8มะเขือเทศของฝรั่ง
<laughs> ฝรั่งปลูกมะเขือเทศน้องเพิ่นจ้ะ8 ต้น
แต่ยังมา เด็ดมาออก
มันเหี่ยวเหี่ยวอะ
Ja, hier, jawohl.
มันก็เปิดตา
Oh, ciao, ciao, mal Gott, das war
ไปบ้านกินข้าวก่อน เดี๋ยวมาใหม่
ไปบ้านแล้ว
สวัสดีก่อนดิ
สวัสดีครับทุกคนครับทุกครับทุกคนดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง ทุกคนบ๊ายบาย
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเดินไปบ้านก่อนจ้าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาสวนใหม่จ้ะ แม่นบ่
Hallo meine Freunde, heute in Runde im Garten, habe ein bisschen ein paar Tomaten gepflanzt. Meine Frau hat da drüben ein bisschen von thailändischen Gemüse. Jetzt gehen wir nach Hause, es reicht. Okay, auf Wiedersehen, bye bye.
ใช้ผ้ามิ่นแหวนงามแล้วจ้ะ นี่ยังเกาะอันใบสะระแหน่ไหมจ้ะงามแล้ว อันนี้เป็นสะระแหน่โมร็อกโกด้วยจ้ะซื้อมา งามแล้วว่าดีใจใกล้จะได้กินแล้วจ้ะเดี๋ยวจะเด็ดยอดไปกิน
Ey, wir, guck mal, was ist das? Was ist das?
ผักตำลึง
เก็บไป
ไม่เก็บ มันนิดเดียวอย่าไปดึงยอดเขาลงมาสิ ให้เขาขึ้นไปข้างบน อย่างผักตำนินจ้ะ ก้อนนี่แหละจ้ะก้อนอยู่ในสวนนี่แหละจ้ะที่แหวนเก็บกินตลอดเลยจ้ะ ผักตำนินอันนี้กินได้แล้วจ้ะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งจ้ะเป็นหน่วยสีแดงๆอ่ะจ้ะมันจะมีพิษสะสมจ้ะ แบบที่กินได้จ้ะมันไม่พิษจ้ะ ยอดสวยเนาะ สวยมากเลย ไม่เก็บหรอก
ได้เก็บ
มันนิดเดียว
ไปบ้านฝรั่งหิว
ฝรั่งบ้านฝรั่งหิวสันจ้ะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว
แล้ว
<laughs>